สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม Khawoat นะ ก็วันนี้ก็จะมา ไต่ rank กันนะผม rank ปัจจุบันผมก็อยู่แพลทินัม3นะครับผม โอเค ในโหมด Leader Bomb นะ เดี๋ยว ตัดเข้าไปในห้องเลยครับผม เจอกัน โอเคนะ เราก็ตัดมาในห้องแล้วนะผม ได้แบบท่าเรือสินค้านะ โอเค
Destroy the targets. Okay, move out.
เดี๋ยว เฮ้ย ปืนผมอ่ะ อ๋อ ตกใจ ก็ว่าอยู่ทำไมมีแต่มีดอันเดียว งงเลยทีนี้ สไนแน่นอนนะผม ผมว่านะ ชุดขาวนะ ไปวัดเลยไหมล่ะ เดี๋ยวไปหนึ่งนะ มุมฟรีนะผมตรงนี้ แตกหนึ่งนะผม คนเท่ากันแล้วนะ มากกว่าคนหนึ่งครับผม ก็ผมว่าเขาน่าจะ ปล่อยเขากันฟรีไปแล้วกัน น่าจะดักเหมือนเดิมอะเราก็วิ่งไปเลย สโมกปิดไว้นะผม
Smoking grenade.
อ๋อ มันไม่ขึ้นวะ สโมกเรา โอ้โห ซ้ายมือครับผม ข้างกล่องเลยเนี่ย อ๋อ เพื่อนนี่ว่ะ ไม่แต่เพื่อนหลุดไปแล้วนี่ เพื่อนเดินติดแบบนั้นอะ โอเค โอ้โห หลังก็เข้าวะ โห เพื่อนหลุดนะ ไม่ตายแล้วครับ เดี๋ยวสักพักเพื่อนก็หลุดแล้วผม ผมเล่น4 ต่อ 5หรอ ผมกดแรงเนี่ย ผมเจอ4 ต่อ 5บ่อยมาก คือแบบส่วนมากจะเป็นฝั่งผมเองนะ เฮ้ย มาแล้วว่ะ เฮ้ย เดี๋ยว What the fuck นี่ไงเป็นไงอ๋อมาแล้วสวยเหมือนเขาเชื่อมต่อกลับมานะ
Mission failed. Destroy the target.
โอเค ไม่เป็นไร
Go, go, go!
อยากเล่นมุมเดิมไหมนะ จริงๆสไนอ่ะมาโผล่มุมนี้ได้นะผม เนี่ยมุมเนี้ย มุมฟรีเลยนะเนี่ย เห็นว่าผมมันมีเหลี่ยมนิดๆนะผม 40อ่ะ 44อ่ะ โดนไปอ่ะ โอ้โห sniper rifle ได้ครับผม เพื่อเราเอาระเบิดได้ เพื่อเรายิง ใต้ห้างรถไปนะ โอเค เฮ้ย กูยังเจ็บอ่ะยังเจ็บอ่ะผมบอกเลยยังเจ็บอ่ะ ซ้ายโอ้โห เอ้ย ทำไรผมผิดพลาดกันได้ผมก็พลาดนะ คือ ถ้าผมเล็งหัวเขาผมอาจจะได้แล้วนะแต่ว่า ไม่ได้เล็งไง บีมาผมได้ยินเสียงเขาโดดมานะ น่าจะโดดอยู่บนกล่องอะ บีนะได้ยินเสียงโดดจากทางซ้าย มาแล้ว เข้าหัวผม โห กลางครับผมว่าดักอยู่มุมใดมุมหนึ่งอะจริงๆ โอ้โหขาว พอหนุ่มหน้าขาวครับผม โอ้โหอยู่ซ้ายมือแล้วผมเสียงชัดมากเนี่ยอยู่ข้างกันเลยเนี่ย ยิง เพื่อนจะทำได้เป็นไงอะ
Mission success.
ตัวตึงทีมผมครับ
Destroy the targets.
ตัวตึงทีมผม ก็จะไปดักมุม
Okay,
เดิมไปนะ
move out.
ไอ้มุมฟรีตรงนั้นอะ ถ้ากระโดดสไนสองก็ กระดิ่นเหมือนกันนะ โอ้โห44ก็ถือว่าเจ็บไปแล้วกันเนาะเพื่อนตาย เขาส่องแล้วผม แต่เราไม่ได้อยู่มุมเดิมแล้ว เราเก็บมาแล้ว เก็บหัวงอกเข่า มาแล้วผม โอ้โห บีเข้าก่อนจะออกไปปาดนะ แล้วผม หลังเข้าเพื่อน
Mission failed.
ทำไมตอนนี้มันยับจังวะ
Destroy the targets.
คือแบบโคตร timing อ่ะจังหวะที่ผมออกไปปาดอ่ะ
Go, go, go!
ผมดักมุมเดิมได้นะผมเขาจะรู้ผมแล้วนะ โอเค เฮ้ยหูยเจ็บ สนายนะผมตัวนั้นอ่ะ
Smoking grenade.
สูงๆหน่อยก็ไม่ได้นะ
Grenade!
โอ้โหดูระเบิดดิคือระเบิดมันแบบมันระเบิดไวมากนะ เราคนเดียวแล้วผมที่อยู่ยาวเพื่อนเจาะไปแล้วนะผม เราสโมกให้เพื่อนนะ
Flashbang!
โอ้โหไม่ใช่สโมกดิเขาเรียกแฟด ก็คือขาวอ่ะ พ่อหนุ่มหน้าขาวอ่ะสวย
Smoke!
บุกแล้วผมต้องวิ่งแล้ว
Grenade!
วางกันเหนียวก็ดีนะเพื่อนนะ
Bomb has been planted.
สวย
Mission success.
เปลี่ยนเป็นฝ่ายกันบ้างนะผมโอเค
Defend the targets.
ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะผม
Let's do this.
มีสไนว่ะ ไปช่วยเพื่อนป่าดดีกว่าเฮ้ยโอ้โหโดนระเบิดเยอะ คืออยากจะหลบมุมกล่องนี้นะแต่คือมันยิงทะลุได้อะ เจ็บเพราะผมตาย
Fire in the hole!
น่าจะหมดแล้วนะกลางไม่น่ามีแล้ว ตกใจนึกว่าบีหลุดมา โอเคนะเดี๋ยวเหลี่ยมนี้เลย เสียงข้างในเหรอนี่ไงมาแล้ว แตก
Bomb spotted.
นี่อยากได้ปืนเนี้ยเนี่ยปืนเนี้ย HK ไหนลองจับดิ เห็นคนทำคลิปเยอะมากนะปืนเนี้ย
Mission success.
อยู่ฐานนะมั้ง
Defend the targets.
ฝั่งผม ก็ 6 คิวนะผมที่หนึ่งฝั่งผมอะ
Go, go, go!
โหดมาก
Grenade!
โหบุกไปกลางแล้วเหรอ แล้วก็แฟดไปก่อนเนาะ
Flashbang!
ขาวแล้วผมพ่อหนุ่มหน้าขาว
Smoke!
อุ้ยฝั่งหลุดคนหนึ่งนี่ เล็งสูงไว้ผม เล็งระยะหัวไว้นั่นเองนะ เหลือ2คนแล้วเฮ้ยโอ้โห มัวแต่มองฝั่งนู้นไม่ได้มองข้างหน้านะ โอ้โห ตายเลยนะครับผม โอ้โหโคตรประมาท4-5ก็ไหวนะครับผม <laughs> ปลอบใจตัวเอง ฝนตกนะครับผมก็ขอโทษนะครับมีเสียงฝนเข้าผม ซ้ายไอ้บนขวาพูดผิด มาว่ะเฮ้ยสโมกกลัวอะไรอ่ะเพื่อนผมยืนวัดครับผมเพื่อนผมยืนวัด มาดิ
Mission failed.
ฝั่งเราครบ5เลยอะ
Defend the targets.
ได้การแล้วเดี๋ยวผม
Okay, move out.
อยู่นี่แล้วกันเนาะ มีเสียงฝนก็ขอโทษด้วยนะครับผมฝนตกนะ บีหลุดแล้วนะ คือแบบเราเหลือ2-5คือแบบ โอ้โหบีตาย
B site.
Bomb has been planted.
ลาก่อนเพื่อน
Grenade! Revival!
หน้าเรานะผม หน้าแม่ผมว่าไงก็มี
Flashbang!
พ่อหนุ่มหน้าขาวนะผม สวยสโมกปิดไว้
Smoking grenade!
ข้างบนนะ กู้คนหนึ่งผมกู้เอง สวย ผมต้องซื้อกล้วยมาแล้วนะ
Mission success.
กู้อื่นเลยเกิน ผมว่ากู้ไวนี่สุดยอดเลยนะ
Defend the targets.
แบบช่วยได้เยอะมากอะ่ะ ผมเคยประมาณ5วินะ5วิ6วิคือกู้ทันเลยนะกู้ไวเนี่ย
Go, go, go!
โอเค กู้ทันอ่ะ โคตรสุดนะครับผม โอ้ฝนตกนะผมเฮ้ยมัวจะจับหูฟังอยู่
Grenade!
บุกมาแล้วนะผม มุมฟรีสปอร์ตนะมุมนี้ อุ้ยไม่ฟรีแล้วว่ะจะตายเองว่ะ เล็งสูงๆไว้นะ ตายนะผมเฮ้ย นี่ไงเล็งสูงไว้ผมมันจะเข้าหัวนะ เหลือข้างหน้า เดี๋ยวผมว่าผมไปอยู่กล่องดีกว่า เฮ้ยโอ้โหแฟดอะไรเนี่ย
Flashbang!
โอ้
Smoking grenade!
ผมจะเปลี่ยนจุดไม่ใช่อะไรหรอก ผมว่าเปลี่ยนจุดอยู่กับเพื่อนดีกว่า เฮ้ยมุมไหนดี กลัวเขาอ้อมมาอย่างเลย พูดให้ขาดคำคือมาเลยนะ <laughs> พูดปุ๊บมาปั๊บเลยอะ เหลือข้างหน้าแล้วผมว่า
Bomb has been planted.
วางบีนะผม
B site. Flash bomb.
Bomb set B.
รอกันด้วยนะ ผมว่าสักมุมหนึ่งอะ เฮ้ยโอ้โหอยู่ข้างหลัง เพื่อนไม่กลัวเหรอสวย อ๋อระเบิดมันอยู่ฝั่งนี้นี่ว่ะ คือ สักมุมหนึ่งจริงๆมุมข้างหลัง อยู่หลังคอนเทนเนอร์นะโอ้โห
Mission success.
ผมเห็นผมได้ยินเพื่อนยิงแล้วผมก็เอ้ยมุมกล่องเลยมุมกล่องวิ่งไปแล้วผมโอ้โหอยู่ข้างหลัง โอเค โหขึ้นมาเยอะมาก อ๋อชดเชยนะเพื่อนออก โอเคนะ ก็ดีนะ ก็เดี๋ยวกดอีกสักเกมหนึ่งเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมตัดเข้าไปในห้องเลยนะ เจอกัน โอเคครับผมก็เจอห้องแล้วนะ มาอยู่กันในห้องกันนะแล้วก็อยู่ในด่าน แล้วก็ New World นะผม โอเค
Defend the targets. Let's do this.
โอเคมา ฝั่งเขาหลุดคนหนึ่งนะ มาแล้วไม่หลุดเขาโหลดอยู่ ผมว่าชดเชยมันน้อยไปนะผมว่าแล้วแต่แรงด้วยมั้ง เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนท่าเต้นแล้วนะผมไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์ที่ผมกางปีกเมื่อกี้ฝ่ายตรงข้ามเห็นหรือเปล่านะ แฟดมาแล้วผม
Fire in the hole!
โดนนะ ก็แฟดขึ้นไปครับผม
Flash bomb!
หลบมุม หุยหูย ตาลังกีบอยบีเลยนะเมื่อกี้ ตีลังกาบีบอยนั่นเองนะครับผม
Mission success.
กดไลค์ไป
Defend the targets.
โหเพื่อนเก็บ3นะ
Okay, move out.
อยากคิวมั่งอ่ะ ดี วิวดูได้อยู่นิดนึง ไม่ดิดเลยนี่หว่า โอ้ยหมาเห่า
Bomb has been planted
ตรงนี้เหรอ
Fire in the hole!
at B site.
Flash bang!
โอ้โห ไม่คือผม แฟดเข้าไปไงแล้ว ผมนึกเขาอยู่ข้างในเขาออกมาวัดผมนะ ทานนะผม เฮ้ยผมลืมซื้อกู้ไวเลยนี่หว่าเขาจะซื้อโอ้โห
Mission success.
ผมพลาดได้ไงเนี่ย
Defend the targets.
กลเวสไนชนะ
Go, go, go!
<laughs> ผมว่ามาดด้วยแหละถ้าเกิดผมหลบมุมไปกว่านี้นะ เขาก็จะไม่เห็นเรานะ เล็งสูงไว้นะ
Smoking grenade!
Bomb has been planted at B site.
สโมกไว้ผม มีป่าวะ ตายไปครับผมกู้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  สวย สวยงามมากกดไลค์ไป
Mission success. Defend the targets.
มาคิวหนึ่งนะโอ้โหเพื่อน6คิว
Let's do this.
นายโอนสกอร์มาให้เราบ้างดิขอสัก2คิว
Grenade!
โอ้โห เห็นอะไรไหมครับ แฟดนะ ก้มหน้าไว้ โอเคเราก็รู้แล้วผมว่า A A ครับผม A
A site.
โอ้โหเห็นอะไรไหมครับสไนนะครับตรงนั้นอ่ะ คนเดิมเลยผมว่า หูเดินกันเพ่นพ่านเลยนะ หุยหุย
Flashbang!
ตายครับผม ข้างในเนี่ย เฮ้ยโอ้โหตกใจนึกว่าโดนมีดฟันนะผม หุย โอ้โหสไนล็อกอยู่คือผมวิ่งไปอ่ะผมจะไปยิงกล่องเว้ยเช็คว่าหลังกล่องมันมีใครไหม โอเค รู้เรื่องเลยสไนล็อกอยู่นะ คนนั้นวิ่งไปผ่านเป้าเขาเฉยเลย โอ้ย อะไรครับเนี่ย เฮ้ยหลังเพื่อน
Mission failed.
เป็นฝ่ายกันนะผม เป็นฝ่ายบุกเป็นฝ่ายบุก โอเค
Go, go, go!
ไป B นะผมเพื่อนบอก B B B โอ้โหบอก B ไป A ครับผม3คนก็ไหว ผมว่าพวกเราผมว่าเพื่อนๆเนี่ยโหดอยู่แล้ว ในทีมผมนะยกเว้นผมผมโคตรกาก
Fire in the hole! Smoking grenade!
คือเมื่อกี้ผมปาสโมกไปแล้วมันไม่ยอมเปลี่ยนปืนให้ผมคือมันช้า โหโดนล้อมหน้าหลังเลยวะ เฮ้ย โอ้โห ยืนแนวเดียวกันอีกครับผมมันสามารถยิงทะลุได้นะคือแบบยืนซ้อนกันก็ยิงทะลุโดน2ตัวนะโอ้โหดูยับมากอะไรเนี่ยจะโดนตีกลับกันเหรอ
Mission failed. Destroy the targets.
เกินไปว่ะ คือเพื่อนไม่ตามอ่ะคือ
Okay,
แบบ
move out.
บุกก็คือบุกทางเดียวเลยเพื่อน ขอร้องล่ะ
Fire in the hole!
ตกใจ
Flash bomb.
เฮ้ยเพื่อนโอ้โหแล้วเพื่อนไม่ยิงวะหน้าโอ้โหแล้วเรามัวแต่ปาแฟดข้างบนอยู่เนาะ อู้โคตรยับป่ะผม อู้สไนไม่ตายด้วย โอ้โหอะไรอ่ะ คือ หลังเข้าโอ้โหยิงทะลุกล่องมาครับผม
Mission failed. Destroy the targets.
เฮ้ย
Let's do this.
โอเค บุกก็ต้องมีชั้นเชิงในการบุกหน่อยเนาะ คือแบบผมไม่ได้เลยว่ะ มาแล้วผมหน้าเราเนี่ย โอเคนะผมตายเฮ้ยสไน
Grenade!
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า โหในเอด้วย โอเคตายหนึ่ง คือแบบไม่อยากวิ่งซีซัว คือสไนเขาก็คมอยู่นะผมว่า ข้างบนนะ วางเอเพื่อน
A site.
อะไร ข้างหน้าหรอ โอเคขอโทษ
Flash bang!
เฮ้ยขาว หลบหลบ โอ้ยขาวตัวเองนะ
Mission failed. Match point.
อุ้ยหัวเราะกับตัวเองว่ะ
Okay.
โถมไปเลยเพื่อนระวังขวานะขวาดักได้ โหเยอะมาก
Flash bang!
โหดูเขาดักครับผม เอาหัวไปแล้วกันเนาะ ตายตีนไหมเนี่ย นี่ไงเจาะกะโหลกไปครับผม
Mission success. Destroy the target planted.
Bomb has been
ฝนตกแล้วนะ
Go, go, go!
ศึกตัดสินนะผม มาเอเลยเฮ้ยพูดผิดกดผิด
B site.
ไม่เอาบีดิเพื่อนอุ้ยโดน เฮ้ยได้2ตัวแล้วว่ะ โอ้โห
Grenade!
ทำไม frame rate ผมตกวะเนี่ย โหในบีนะผมเหยียบบันไดอยู่ บันไดเลื่อนอ่ะ เฮ้ย บุกเลยปะล่ะ บุกเลยปะล่ะ ไม่โดนเก็บหมดนะตอนนี้ frame rate ผมตกเฉยเลยอะไรวะ งงตัวเองเหมือนกัน เอ้า ตกใจ วางหน่อยเพื่อนกันเหนียว คุมดีๆตัวเดียว อาจจะเก็บหมดนะผม
Bomb has been planted.
อื้อหือ
Mission success.
ขอซ้ำศพหน่อยเถอะหัวเราะกับตัวเอง หัวเราะกับตัวเองนะไม่ใช่อะไร ที่แบบ ไอ้สองวินนั้นอะ ทำอะไรลงไปวะ คือก็ขอโทษเพื่อนนะครับผมที่ผมบอกที่ผม พูดอะไรไม่ดีไปนะ มันเป็นอารมณ์อะเนาะ อิน ซีเรียสไงซีเรียส ก็ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าผมทำอะไรไม่ดีก็ขอโทษนะครับผม ก็ ชอบกดไลค์ แชร์กดแชร์นะผมกดติดตามผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายครับ